ทางด้านกรรมการผู้จัดการบล.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์นั่นเองนะว่ามีเรื่องราวอะไรนะคุณปิงนะเดี๋ยวเราจะมา เม้าท์มอยกับคุณปิงนิดหนึ่งนะฮะคุณปิงประกิตนั่นเองนะฮะว่าวันนี้คุณปิงจะเป็นเช่นไรเมื่อคืนเป็นตาหมีแพนด้ากันหรือเปล่านะฮะสวัสดีค่ะคุณปิงค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
คุณปิงค่ะ ตาเป็นหมีแพนด้าหรือเปล่าเห็นบินข้ามทะเลข้ามมหาสมุทรอินเดียไปกับเขาด้วยเหรอ
รอพี่ม่อนพาไป ในชีวิตนี้
<laughs> พี่เห็นคุณอะลงในเพจคุณเป็นขาวแบบปิง
ในชีวิตนี้ ผมเนี่ยไปต่างประเทศเนี่ย ก็มีแต่พี่ม่อนพาไป เอาไกลๆนะ
ค่ะ
ไปต่างประเทศครั้งแรกเนี่ย เมื่อ10
ฮ่องกง
กว่าปีที่แล้วไปลาว
โอ้ไปแล้ว
แล้วก็คนที่เริ่มพาผมขึ้นเครื่องบินออกไปนอกราชอาณาจักรไทยจริงๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นพี่ม่อน
ใช่ใช่
พาไป
ฮ่องกงก่อน
ฮ่องกงฮ่องกงก่อน
แล้วก็ญี่ปุ่น
ฮ่องกงก่อนเอ๊ะ ฮ่องกงฮ่องกงหรือญี่ปุ่นเอาฮ่องกงก่อนฮ่องกง
ฮ่องกงฮ่องกง
ฮ่องกงตอนนั้นพี่ม่อนบอกว่าฉันจ่ายตังค์ให้เธอนะ เธอไม่ไปเธอตายอะไรเงี้ยไม่ได้นะ
<laughs> ตอนนั้นร้องห่มร้องไห้
เอ๊ะแต่การตัดสินใจครั้ง การตัดสินใจครั้งนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากนะพี่เพราะว่าผมตอนนั้นไม่ไหวแล้วไง
ไปพิสูจน์
ตอนนั้นก็คือสภาพจิตใจมันแย่ถ้าไม่ได้พี่ม่อนพาไปก็ลำบากนะครับก็ไปแล้วก็ก็ได้ฟื้นฟูความรู้สึกอะไรหลายอย่าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็พอดีอันนี้สภาพจิตใจดีละ
คุณพาไปด้วยญี่ปุ่น
ก็พาคุณพลอยไปด้วยพาคุณพลอยไปด้วยได้ไปญี่ปุ่น
ไปขึ้นรถทัวร์กัน
นะครับดีทุกอย่างดีทุกอย่าง ยกเว้นอาหาร <laughs> มันมีร้านนึงอ่ะ
ทำไม
ไม่ดีพี่จำได้ไหมมันเป็นเหมือนไปกินอาหารชุดอ่ะที่ไหนไม่รู้ แล้วมันไม่ดีอ่ะแล้วทุกคนไม่ใช่ผมพูดคนเดียวนะพี่ทุกคนในทัวร์ก็บอกเหมือนกันหมดนะฮะแต่อย่างอื่นดีหมดนะฮะดีไปหมดเลยแล้วก็ขอบคุณมากอันนี้ขอบคุณอีกทีหนึ่งพาผมไปเมืองนอกจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย
นึก โอเค ไม่เคยไปเลย
ก็ ไปได้ไปไกลแค่เวียดนาม
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไม่เคยได้ไปเลยผมก็รอพี่ม่อนพาไปอยู่เนี่ยมันก็ไม่เห็นพาไปสักที
ได้ จะรอให้ปันผลโตหรือเปล่า พี่ก็เป็นห่วงปันผลปันสุขไงไม่กล้าพาปิงไปไหนไกลๆ
ไม่เห็นพาไปสักที ครับ
ได้ค่ะ อ่ะเป็นไงก็เรื่องราวก็มาถึงตอนนี้ วันนี้วันที่5เขาจะโหวตเลยใช่ไหมฮะคุณปิง
ดูเหมือนสภาจะป่วนเอาตรงๆพี่ป่วนแค่ไหน
เอา โอ้ยตามไปตามติดด้วยนะนี่
คือตอนนี้ป่วนมันจะป่วนแค่ไหนเจอพยายามล้มไม่ให้มีประชุมสภาอะไรเงี้ยมึงไม่รอดหรอกยังไงก็ต้องโหวตได้อยู่แล้วนะครับก็ผมคิดว่ายิ่งมันไม่แน่นอนแบบเนี้ยทำอะไรลองดิครับพี่
อืม
ต้องลองคือทำไมต้องลองนะพี่ผมมีเหตุผลเยอะมากเลยนะ
ลองลองลองโอเพนลอง
คืออย่างแรกไปดู basis สิ basis มัน-10มันหลายวันแล้วตลาดอ่ะมันเหมือนแบบแช่อยู่กับที่อยู่ที่เนี่ย 1,250 1,240เนี่ย มันแช่แล้ว basis ติดลบอย่างเงี้ยมันรออะไรล่ะรอลงเหรอ รอลงเนี่ยไม่ make sense นะ พี่จะลงอ่ะลองเอาเหตุผลหน่อยจะลงอ่ะตอนเนี้ยลงได้อะไรแบบว่า
อืม อ่า
ลงแบบกดกระหน่ำอ่ะมันไม่มีทางเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น
ไม่มีทาง
choice ไหนอ่ะก็ไม่ได้แย่เช่นยุบสภาเลยก็ไม่แย่
อืม
หรือจะรอยุบสภาอีก4 เดือนก็ไม่แย่ ถือว่าคือ choice ไหนก็ไม่แย่
ค่ะ อืมอืมอืม
อ่ะทีนี้มันอาจจะมีแค่เรื่อง sentiment ระยะสั้นที่เฮ้ยเราอาจจะแบบเฮ้ยพอเหอะพอได้แล้วเพื่อไทยเราอาจจะภูมิใจไทยก็ภูมิใจไทยจะได้ลุก
อืม
มาลุ้นว่าด้วยความที่ภูมิใจไทยเขาไม่ได้มีทีมเศรษฐกิจ
อ๋อ
แล้วเขาจะตั้งรัฐบาลขึ้นมาเนี่ยทีมเศรษฐกิจอาจจะเป็นแบบอะไรที่ว้าวก็ได้เช่นไปเชิญคุณกรณ์หรืออะไรก็แล้วแต่มาแล้วตามข่าวลือเนี่ยมันก็จะเรียกความเชื่อมั่นได้ใช่ไหมเฮ้ยตลาดก็จะตอบรับในทางที่ดีอันนี้คือตอนนี้เราอาจจะคาดหวังเรื่องนี้กันถ้าสมมติเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันก็จะขึ้นเยอะ
อืม
แต่ถ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วเป็นยุบสภาเลยอ่ะเป็นเพื่อไทยเลือกคุณชัยเกษมมาแล้วยุบสภาเลยก็ไม่ได้แย่นะ ก็ไม่ได้เป็นทางเลือกที่แย่อะไรมากมายแต่ว่ามันอาจจะมึนๆนิดนึงอาจจะมึนๆๆๆๆนิดนึงนะครับทีนี้ผมก็มองว่า
อืมอืมชัดเจน อ่ะ มันชัด
ด้วย basis ที่มันติดลบแบบนี้คือคุณกอดไปเถอะคุณลองแล้วคุณก็ถือกอดไป
อืม
คือผมว่ากะว่าเอารอบนี้แล้วกูไม่คันแล้วอ่ะ
อืมอืม
ถ้าแม้ว่าจะลงนะคือไม่คันแล้วเดี๋ยวมันก็มา มันจะเข้าออกออกมาเปลืองค่าคอม
ตอนนี้เท่าไหร่ ตอนนี้811อ่ะปิ๊งปิ๊ง
คือ long future ไปหรือแม้กระทั่ง long call เอา long call ไปเลยก็ได้ นะครับ long call ไปนะฮะถือไปเลยเอาเลือกตัวทำ DK ต่ำๆด้วยนะ
ขอตัวไหน แชร์พี่ดูหน่อยดิ
ขอร้องนะฮะ
โอเค อ่ะแชร์ให้หน่อยทำ
เนี่ยเอา เดี๋ยวแชร์เดี๋ยวแชร์
ไม่เป็นเออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าลืมพาผมไปต่างประเทศนะพี่
โอเค
เนี่ยขายของให้ครับ
นี่จะทิ้งลูกทิ้งเมียไปเที่ยวเหรอเนี่ย
<laughs> คือเอาตัวที่มันแบบว่าทำ DK ต่ำๆเอาเนี่ย 12x ไหม ผมว่าก็โอเคเอาไม่ได้เอา 12T ดีกว่ามันกว่านะครับคือ Effective Gearing ก็พอกันแล้วก็ราคามัน81ตังค์
414
เอา 12T เขาอุตส่าห์ทำออกมาแล้ว
12
Set 50 41C 2512T ผมว่าถือไปก่อนถือไปยาวๆเลย
โอเค ไม่ได้ตังค์
พี่คือมันเป็นการ bet มันเป็นการ
เวอร์เวอร์
bet ทำไมเราต้อง bet ขนาดนั้นคือ
ค่ะ
เราไม่ได้บอกว่าคุณหนูอนุทินดีอะไรพวกนี้นะไม่ใช่แต่ว่า ข้อเท็จจริงก็คือเขามีเวลาอยู่ประมาณ8เดือน4เดือนเป็นเฉพาะกิจอีก4เดือนรักษาการ
เออเออเออ
แล้วถ้าเกิดเราไปแกะความเป็นคุณอนุทินกับคุณเนวินเนี่ยโอเคแน่ๆได้เห็นกัญชากลับมา
อืม
คือแม่งเมาทั้งประเทศแล้วก็เขากระโดงอะไรเงี้ยแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าสไตล์คุณเนวินกับ คุณอนุทินเนี่ยเขาเป็นสไตล์แบบมืออาชีพด้านความเป็นลูกทุ่ง คือเขาจะไม่ได้มี vision คิดอะไรไอแล้วก็อะไรขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็ก๊อปปี้และทำออกมาได้ดี
คนมา วิชาการ อืมอืม
สังเกตนะเขาจะมีรูปแบบการทำการบริหารจัดการอ่ะที่ดี
อืม
ดูอย่างบุรีรัมย์โมเดล แต่ว่าบ้านๆไหมก็ดูโอเคนะแล้วก็ทำออกมาแล้วว้าวเว้ย
บุรีรัมย์โมเดล อืม อืม
อย่างเงี้ย คือผมคิดว่าถ้าเกิดเขาเป็น นักยุทธศาสตร์ด้วยเนี่ย
อืม
การที่มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจกับรัฐบาลรักษาการเนี่ยที่รออยู่เนี่ยถ้าเกิดเขาโง่
อืม
เขาอาจจะต้องทำแบบอย่างที่รัฐบาลต่างๆเคยทำมาคือเอาผลประโยชน์ระยะสั้นตรงหน้าก็แล้วแต่อันนี้ก็เราก็ซวยไปถ้าเราเจอแบบนี้แต่ถ้าเกิดเขาไม่โง่เขาไม่ได้เอาที่ผลประโยชน์ระยะสั้นมาเป็นหลักแต่เขากลับทำภาพลักษณ์อะไรภาพลักษณ์แบบซื่อสัตย์สุจริตทำงานแข็งขันผลักดันทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องที่ดีของประเทศภายในระยะเวลาสั้นแม่งจะเรียกแต้มได้เยอะมากพี่
ค่ะ อืม อืม
ถ้าเป็นพี่พี่จะเอาอะไรจะกินเกมสั้นหรือจะกินเกมยาว
อืม
และตอนนี้สิ่งที่มันน่าสนใจที่สุดเรื่องนึงก็คือ เราจะเห็นแล้วว่า branding ของความเป็นคุณทักษิณเนี่ยกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย อิทธิพลมันลดลงในขณะเดียวกันแบรนด์อื่นๆขึ้นมาทาบเคียงแปลว่าถ้าเกิดต้องส่งคนลงสนามแข่งการเลือกตั้ง
อ่า
การพรรคยี่ห้อเพื่อไทยและคุณทักษิณเนี่ยก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะชนะได้ง่ายๆแบบเดิมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคอีสานหรือพื้นที่ภาคเหนือ แบรนด์เขาอิทธิพลเขาลดลงอย่างรุนแรงด้วยความที่ระยะเวลา1-20 ปีมันทอดยาวมาแล้วความนิยมของเขา
ก็หายไปจากสังคมเออ
คนหายไปแล้วแล้วก็คนรุ่นใหม่ขึ้นมาอย่างที่สองก็คือสิ่งที่เขาได้ทำมาตลอด 2-3 ปีนี้มันไม่โอเค ไม่โอเคในแง่เรื่องของผลงานทางด้านเศรษฐกิจก็หนึ่งแล้วก็ไม่โอเคอย่างที่สุดก็คือ
อืม
การที่ไปบิดระบบ พอคุณบิดระบบพี่สังเกตได้ไหมว่าสังคมเราอ่ะใน2ปีที่ผ่านมามันเละเทะมากเลย
ค่ะ
ความไม่เชื่อถือเชื่อมั่นสูงความไม่เคารพกฎเกณฑ์สูงมากคือเละเทะมากไม่มีใครเคารพกฎเกณฑ์อะไรกันอีกแล้ว
อืม อืม
มันกลายเป็นสังคมทุรชนอ่ะมันเป็นสังคมที่บิดเบี้ยวและพี่ลองนึกภาพนะทำไมเขาเมื่อวานต้องไปสิงคโปร์ทำไมต้องไปดูไบทำไมคุณอุ๊งอิ๊งถึงไม่รอดทำไมกลไกหลายอย่างมันถึงดูเหมือนไม่เป็นใจอีกแล้ว
อืม อืม ค่ะค่ะ ค่ะ อืม อืม
ผมคิดว่า
ค่ะ
เหมือนคนเดินเกมจะรู้ว่าติดกระดุมผิดไปแล้วอ่ะ และกำลังนำพาประเทศไปสู่หุบเหว
อืม
นั่นก็คือกฎเกณฑ์ใช้ไม่ได้
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่สังคมไม่เคารพกฎเกณฑ์อย่างรุนแรงแม่งก็ เราก็เหมือนพวกประเทศแบบพวก เขาเรียกว่าอะไรประเทศโลกที่3อ่ะมันมีสิทธิ์เป็นแบบนั้นใช่ไหมอย่างที่เราเคยแบบคุยกันว่าไทยกำลังก้าวไปเป็นประเทศโลกที่3
อืม
ก็แปลว่าบรรดาคนที่เขากำหนดเกมอ่ะอาจจะกำลังพยายามกลับไปแก้กระดุมที่เขาคิดว่ามันเริ่มต้นผิด นั่นก็คือเริ่มต้นที่การบิดเบือน
อืม
ทุกอย่าง
ดุม
ก็ reset จากเดิมคุณทักษิณไม่ต้องจำคุกก็ต้องกลับไปจำคุก
เออ
reset ทุกอย่างใหม่หมดก็
อืม
ภาพตรงนี้มันทำให้ โอกาสที่การเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าเกิดคุณเรียกแต้มได้คุณจะแบบได้แต้มเยอะมากได้แต้มง่ายกว่าสมัยก่อน ถ้าเขาไม่โง่เขาต้องเป็นรัฐบาลที่ดูมีภาพลักษณ์ทำภาพลักษณ์ให้ดีแล้วมันเรียกความเชื่อ
รัฐบาล ใครๆรัฐบาลไหน
มั่นได้ไง หมายถึงรัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยใครจะมาเป็นก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นผมผมก็จะเรียก
อ๋อค่ะ ค่ะ
ผมก็จะสร้างภาพลักษณ์อะสร้างภาพอะเต็มที่เลยนะครับทีนี้
อืม
เราลองนึกภาพอะพี่ว่าเซ็ตเนี่ยหนึ่งเรารู้แล้วว่ามันลงยากที่ 1,200 valuation มันได้แล้วผมก็
อืม
ปรับ valuation จาก 1,300 เป้าหมายสิ้นปีไปเป็น 1,344 มีตารางทำให้ดูอยู่ทุกวันนะฮะ
อืม
โอกาสที่จะไป 1,344 ตอนนี้แม่งโคตรสูงเลย
อืม
ลองนึกภาพดิพี่
ครับอืม
แล้วอะไรที่จะเป็นแรงหนุนสำคัญว่าคือดอลลาร์มันอ่อน
เออใช่ใช่
ดอลลาร์มันอ่อนมากแล้วมันจะอ่อนไปมากกว่านี้อีก
เหลือ 98 เองเนาะ
เพราะอะไรเดี๋ยววันคืนนี้มันจะมีการรายงานตัวเลขการจ้างงานแล้วมันจะมีการ revise ตัวเลขเขาไม่ได้ revise แค่เดือน2เดือนนะพี่คราวนี้มันล่อ
ค่ะ
revise ตั้งแต่ เมษายนปีที่แล้ว
อืม
จนถึง พฤษภาคมปีนี้แก้ใหม่หมดเลย
ใช่
พอแก้ใหม่หมดเลยอ่ะประเมินกันว่าตัวเลขการจ้างงานจะหายไปกว่า5
อืม
ถึง 1 5 แสนถึง1 ล้านตำแหน่ง หายไปขนาดนั้นยังไงเฟดก็ต้องลดดอกเพราะนั้นคืนนี้นอกจาก Set 50ที่เรา long call ได้แล้วเนี่ยนะฮะ เราต้อง long call อะไร SPX NDX วัดดวงด้วยแต่ว่าเน้นว่าอย่าไปเอาพวก Time Decay ต่ำๆไม่เอา Time Decay สูงๆไปเลยเพื่อ Effective Gearing วัดดวงไปเลยแต่ก็ไม่ได้ว่ะเราถือข้ามคืน
ใช่ ใช่
เพราะมันมีเสาร์อาทิตย์ด้วยโอ้โหเสียดาย
โอเค เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
แค่คืนเดียวเนี่ยก็มันเนี่ย
ค่ะ
ก็
อืม
อาจจะเอา 12A เหมือนเดิมก็ได้พี่ Time Decay ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากแต่ถ้าจะเอา สบายๆนะแต่ Effective Gearing มันแย่ไงพี่5เท่าเองเนี่ยก็เป็นพวก 12T แต่ผมว่าเอา 12A NDX 41C 25 12A SPX 41C 25 12A เอา
อืมเป็น long call นะอืม
ลองคอ
จุดสี่
เอาไว้ก่อนคือพอดีมันมีงบของ AVGO เมื่อวานรายงานออกมาด้วยแล้วมัน work เพราะนั้นวันนี้หุ้น tech ก็น่าจะบูมต่อ
อืม
2-3 วันนี้ Alphabet กับ Apple ช่วยละถัดมาเดี๋ยวกลุ่มชิปมันเด้งอีกคืนนี้
เออ
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้นะฮะ
อืม
เอา
โอ้โห โอ้ยเอาหลายอย่างนะเราอะ
ส่ วนหุ้นเด่นหุ้นจี๊ดจ๊าดเนี่ยโอ้โหวันนี้มีเยอะนะฮะ
จ้ะ เอามามามา
จะเอา ทิมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ได้เยอะมากนะครับเอา
เด่น
คือเราก็ต้องเก่งเรื่องของนโยบายของคุณหนูอนุทินแน่ๆก็จะมีเรื่องการลดหนี้ฟังดีๆนะพี่
ค่ะ
ไม่ลดหนี้โทษที
โอ้อีกแล้ว
พักหนี้
แบบ
เอ่ย
เกษตรกรอืม
เสริมเงินนะฮะกองทุนเกษตรกรอะไรก็แล้วแต่พูดง่ายคือสภาพคล่องประชาชนจะดีขึ้น
หาเสียง
จริงๆแล้วใครดีรู้ว่า
อืม
พวกไฟแนนซ์
อืม MTC สวัสดี
MTC บอกได้เลยเอา MTC
สี่
เอา MTC
อืม
MTC เนี่ยเผอิญว่ามันโดนกระแทกมานะครับหลังจากที่มีบางโบไป downgrade มันเรียบร้อยแม่งโดนนี้โดนคืนหมดเลยบอกแล้วอย่าห้าวกับ
อืม
MTC ผมนะฮะก็เอา MTC ได้จริงๆแล้วตัวอื่นที่น่าเล่นก็มีเพียบเลยนะพี่พวกกลุ่มค้าปลีกอะ
อืม
CPALL น่าเอามากหลังจากที่ไปฟัง analyst meeting มาแล้วพวก
อืม
ready to eat ready to go เนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญได้แล้ว
อืม
same store sales growth เขาก็ฟื้นตัวดีที่สุดในกลุ่มค้าปลีกทั้งหมดแต่
ค่ะ
valuation ยังถูกสุดนะ valuation ตอนนี้ถูกสุดนะครับ earning เติบโตดีสุดนั้น CPALL อ่ะก็ต้องกอดเช่นเดียวกันกับการกระตุ้นเงินต้องมีการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวอยู่แล้วแน่ๆ CENTEL ก็มาเมื่อวานเอาไว้ก่อนนะฮะพวกกลุ่มส่งออกอ่ะน่าจับตามากจริงๆแล้วตอนนี้น่าเล่นฮาน่ากับ
อืม
TU โดยเฉพาะ TU โอ้โห ดูแม่งจะแรงพี่ TU อ่ะน่าไป
อืม
ก็เล่นได้
ดอลลาร์อ่อน
นะครับ
บาทแข็ง
แล้วก็หุ้นอื่นๆก็วันนี้ถ้าเป็นหุ้นพวก DR ผมก็ อยากเอา AVGO ต่อนะดูมันยังไปต้อยต่ออ่ะบอทคอมอ่ะ AVGO 80
อืม80นะอืมอืมอืม
ประมาณนี้
อืมแล้วแบบว่า มันไหมการเมืองพศนี้มันไหมหรือยังไงหรือมันชินอ่ะ
ไม่ผมว่ามันได้เป็นบทเรียนมากกว่าพี่คือ
อืม
จริงๆแล้วคุณทักษิณเก่งมากนะพี่เก่งตั้งแต่สมัยตอนเขาทำนู่นตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่ะตอนไทยรักไทยแล้วเขาก็บูมขึ้นมาก็เก่งแล้วก็ตลอด20ปีก่อนหน้านี้ที่เขาต้องต่อสู้อยู่นอกประเทศเนี่ยก็โคตรเก่งเลยแต่ว่าการต่อสู้ของเขาในสมัยก่อนที่สู้ได้เพราะว่าเขามีมือทำงานเกิดจากการที่เขาได้วางรากฐานไว้ตอนสมัยอยู่เมืองไทย
อืม ค่ะ
แต่ปัจจุบันมือทำงานต่างๆเหล่านั้นเราได้เห็นเลยว่า2ปีนี้หายหมดเลย
อืม
คนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ไม่มีก็เหลือแต่พวกอ่อนๆน่ะ
ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ 2ปีนี้ก็เลยเต็มไปด้วยความผิดพลาดเขาก็มีการพยายามผลักดันลูกสาวคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาแต่ว่าจะเห็นได้ว่า
อืม
เร็วเกินไปคือถ้าเกิดเขายังพึ่งพามือทำงานสมมุติว่าเขายังพึ่งพาหญิงหน่อยอยู่ สมมุติว่าเขายังพึ่งพาหญิงหน่อยอยู่นะ ผมไม่เชื่อว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเขาจะได้แค่140เสียง แต่พอเขาไม่พึ่งพามือทำงานเขาพยายามที่จะลองผลักดันลูกสาวขึ้นมาสิ่งที่เราได้เห็นก็คือผลลัพธ์ไม่ดีละได้แค่140
อืม
ผลลัพธ์ได้แค่140ไม่พอผลักดันให้คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกก่อนเวลาอันควรอย่างรุนแรง คุณอุ๊งอิ๊งยังไม่สะสมประสบการณ์ ไม่พอยังไม่ได้เสริมความรู้ความสามารถความรู้ความสามารถมีจำกัดประสบการณ์ก็มีน้อย สิ่งที่มันก่อมาคือเป็นการผิดพลาดครั้งร้ายแรงความผิดพลาดครั้งนี้นำมาซึ่งการล้มทั้งกระดาน
อืม
แล้วไม่รู้จะกลับมาได้ไหม เพราะอ่อนแอลงไปทั้งทุกส่วนคุณจะกลับมาได้ยังไงจากนี้ นะครับ
อืม
ก็แต่ทุกอย่างก็มีอะไรก็เป็นไปได้เนาะก็กลับมาว่านี่คือความผิดพลาดไงพี่มันเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้ว่า แปลว่าในชีวิตเราต้องเจอการตัดสินใจหลายช่วงเวลา ในทุกๆการตัดสินใจมันก็เหมือนการติดกระดุมไปแต่ละเม็ดเนี่ยถ้าเกิดคุณตัดสินใจบนความชอบธรรมบนความถูกต้องเนี่ย
อืม อ่ามันก็สบาย
เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะปลายทางจะเป็นยังไงแต่อย่างน้อยๆมันจะไม่พาเราหลงทางแล้วก็ความผิดพลาดมันจะไม่รุนแรงผมเชื่อเช่นนั้นนะครับก็
อืม อืมอืมแต่มันดี อืม อืมอืม
ประมาณนี้เป็นบทเรียนสำคัญเลยให้เราทุกคน
อืมแล้วยังอยากเข้าไปในวงการเมืองอยู่หรือเปล่าล่ะ
ตอนนี้ดูเหมือนไม่ค่อยจำเป็นละ <laughs> ประเทศกำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเราไม่จำเป็นเราเล่นหุ้นดีกว่า
<laughs> ก็เป็นประมาณนี้นะครั้งหนึ่งอาปิงเขาแอบไปเป็นที่ปรึกษาอะไรก็ไม่รู้นะ
ครับ ครับ ไม่เป็นแล้ว
แล้วก็กลับมา
พยายาม
เอ้ยทำไมล่ะ
ก็มันไม่มีอะไรต้องทำแล้วพี่ดูทรงแล้วก็เดี๋ยวไว้รอใกล้เลือกตั้งหรือไม่ก็ครั้งหน้าผมอาจจะลงสสอ่ะเดี๋ยวขอเวลาคิดก่อน
เอ้า เออลงสิ <laughs> ก็บอกลงสสก็ได้ budget มา5 ล้านแล้วเวลาเข้าสปาฮะ
ไม่ได้
budget อะ
คนที่ผมจะไปลงด้วยเขาน่าจะให้ผมออกตังค์เอง
โอ๊ยตายละ
พี่ม่อนก่อนได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมสัญญาว่าผม
อ่ะ หาคืน
จะตอบแทนพี่ม่อน
พี่ ให้ห้าต้องให้พี่มา50 500คืนนะ <laughs> อ่ะขอบคุณมากคุณปิงขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของข้อมูลการลงทุนนะคะลงทุนก็ฮา